Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่ะเป็นไงบ้างเราไม่ได้เห็นภาพนี้นานภาพที่ยืนคู่กัน
ไม่นาน
หมายถึงว่าในในภาพของการที่ต้อง
เออ
อ๋
เป็นละครเป็นซีรีส์
เอ
อ
แล้วล่ะ
อแค่คิดอะไรอยู่ลูก
ใช่ในละครซีรีส์ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ก็ คนหลายปีเหมือนกันนะสองสองปีได้ครับสองปีที่เราไม่ได้แบบเข้ามาทำงานร่วมกันแบบจริงจังเลยในเรื่องของการถ่ายทำหรือว่าการที่แบบเราต้องแบบ ทำทำงาน ก็นานครับก็นานแต่พอได้มาทำก็ก็เหมือนแบบจูนกันติดได้ไวเพราะว่าด้วยจังหวะด้วยอะไรเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า
ว่าเป็นยังไง
เออเป็นยังไงใช่ครับ
ค่ะค่ะ
จะต้องรื้อฟื้นอะไรบ้างอะ
คือครั้งนี้คือตัวมุกกับเข้มอ่ะเราอาจจะไม่ต้องรื้อฟื้นอะไรกันมากเพราะว่าเราเราเล่นกันหลายเรื่องแล้วแต่ว่าอาจจะปรับจูนในเรื่อง character ที่ที่เราเล่นด้วยกันในเรื่องนี้ค่ะครั้งเนี้ยเรากลับมาในแบบที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเริ่มต้นตั้งแต่แรกเราจะกลับมาในแบบที่ คนห่วงใยกัน
อ่า
อาจจะไม่ได้เหมือนละครก่อนหน้านี้เราอาจจะรักกันหรืออะไรขนาดนี้มาตั้งแต่เริ่มเลยแต่ว่าอันเนี้ยคือความเป็นห่วงซึ่งกันและกันแล้วก็เชื่อว่าถ้าแฟนๆดูอ่ะจะรู้สึกเป็นกำลังใจให้เราสองคนว่า
ครับ
เฮ้ยเมื่อไหร่เขาจะแบบบอกความรู้สึกดีๆต่อกันอะไรแบบนี้ค่ะก็จะได้เห็นในเชิงนี้ในเรื่องนี้
แล้วเราคิดว่าพลังของความเป็นเข้มมุกดาเนี่ยมันจะกลับมามันจะ comeback ได้ขนาดไหนยังไงเพราะหลายคนรอคอยมากเลย
ผมว่าความรักครั้งนี้มันยากครับ ความรักครั้งนี้ในซีรีส์มันค่อนข้างที่จะใช่ครับมันมันค่อนข้างที่จะมี
อ๋อแจ็คเลยสร้างเลย
ภาวะที่เราต้องแบบ ต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยครับแล้วคนการกลับมาครั้งนี้มันมันเหมือนแบบการแบบเอาใจช่วยอย่างที่มุกบอกแหละครับว่าในเรื่องของผลงานของเราที่เราจะสื่อสารมันออกมา เราก็ค่อนข้างที่จะต้องดูแลตัวละครของตัวเองให้ให้ให้ดี ซึ่งบท บททำออกมาก็ค่อนข้างที่จะสนุกมาก
อืม
ผมเชื่อผมเชื่อว่าทุกคนจะชอบ มันก็คงเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในในเรื่องของ character ที่เราได้รับ
อืม
หลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้เห็นมันอาจจะไม่ได้แบบโรแมนติกมากไม่ได้หวานมาก
อืม
ไม่ได้ไม่ได้แบบ อยู่บนเตียงมาก
อ่า
มันจะประมาณไหนมวลในเรื่องเนี้ย
หมวดในเรื่องนี้แค่ว่ามันเป็นความรักที่ต้องเอาใจช่วย เพราะว่า เรา background ของตัวตัวละครเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอโตมาเราก็อยู่ด้วยกันความใกล้ชิดความการดูแลกันการเอาใจใส่กันมันมันมีในเรื่องของ
อืม
การกระทำซะมากกว่ามากกว่าเรื่องของ
อืม มาพูดเลยว่าฉันชอบเธอนะฉันรักเธอนะแต่ว่าการแสดงของเราทั้งสองคนที่มีต่อกันระหว่างทางเนี่ยมันมันมันทำให้เห็นตลอดว่าสองคนนี้เอ๊ะมันมันดูเป็นห่วงกันตลอดเวลานะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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  มีมากกว่า ครับ มีกลิ่นมีกลิ่น
อืมอย่างเมื่อกี้มุกดาบอกว่าต้องให้กำลังใจในความรักของเขาพูดทำไมถึง ใช้คำนี้เพราะว่าอะไรมัน
เพราะว่าต่างคนต่างไม่พูดค่ะ <laughs> แล้วก็มีอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างในเรื่องด้วย
เออ
คือในเรื่องเนี่ยจะมีปมหลายๆปมที่ที่ทุกคนจะได้เจอในเรื่องอะค่ะ ค่อนข้างเยอะมากๆ มันก็เป็นหนึ่งอุปสรรคเล็กๆที่มันอาจจะเป็นเหตุผลที่เราไม่บอกความรู้สึกซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
อืมอ่ะแล้ว moment ในฉากโรแมนติกมันจะประมาณมวลไหน
มวลอยู่ในสภาวะที่มันแบบโห
เทาๆดำๆเนี่ยเหรอ
มันไม่เทาอ่ะมันมันมันอยู่ในภาวะที่แย่มากๆแล้วถึงสถานการณ์ที่มันต้องพูดแล้วอ่ะพูดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเอาเข้าใจง่ายๆคือถ้าเกิดไม่ไม่มีเรื่องความรุนแรงหรือว่าเรื่องที่ที่ต้องแบบต้องต้องแบบถึงขั้นเสียชีวิตหรือว่าขั้นที่แบบมันมันรุนแรงขนาดนั้นมันก็คงไม่ได้บอกความรู้สึกต่อกัน
อืม
ใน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  part ของของความโรแมนติกมันจะแบบเก็บงำของตัวเองมาจนกระทั่งแบบความอันตรายมันมาอยู่ใกล้คนที่เราเป็นห่วงมากๆเราถึงจะรู้ว่าโอ้โหเราขาดเขาไม่ได้เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้เขากลับมาอยู่ในความปลอดภัยแล้วก็อยู่ในอยู่ในสายตาเราเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
แสดงว่าถ้าพี่เตรียมหมอนไว้พี่ก็ทิ้งหมอนไม่ได้เลยไม่ต้องจิกรอ
คือเอาหมอนปาทีวีแทน
ไม่
ต้องรอดู
ไม่พี่จะกำอย่างนี้ไว้ตลอดแล้วก็แบบ
ต้องรอดูใช่ใช่
โมโหแทนเหรอ
โมโหแทน
ใช่
แบบ
อึดอัดแทน
ใช่
เมื่อไหร่วะพอพอถึงพูดปุ๊บพี่ค่อยคว้าง
ช่วงที่ช่วงที่ ใช่ช่วงที่ดูผมว่าต้องเปิดแอร์ให้แบบ
ฉำๆเขาหัวร้อนเหรอเขาหัวจะร้อน
เย็นๆเล่ยช่ำๆเพราะว่าอือหือผมว่าความเล่าร้อนในเรื่องราวอ่ะมันจะทำให้พี่แบบ
อ๋อเราร้อน
<coughs> ให้พี่แบบเอาเอาใจช่วย
เออ
ใช่ใช่อาจจะมือเปียกได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอา ลุ้นไงลุ้นลุ้น
ลุ้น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 
คิดไปไกลแล้วเราอ่ะ
จริงๆมันมีความกังวลมาเพราะด้วยความที่คู่เราอ่ะมันปฏิเสธไม่ได้มันเกิดมาจากความจิ้นความฟินความ
ลุ้น
เออแต่เรื่องเนี้ย
เออแต่พอมาเรื่องนี้มันรู้สึก
มันอะความสัมพันธ์อึดอัดอะความสัมพันธ์เราอึดอัดอะ
แปด อี พี เมื่อไหร่จะรักกันอย่างเงี้ยมัน
ผมว่าคนจะเอาใจช่วยแบบนี้มากกว่าแบบนี้มากกว่าแบบนี้มากกว่า
หมก อืม
ในการทำงานมันต้องปรับกันยังไงบ้างอ่ะให้เพราะว่าเคมีมันต้องเปลี่ยนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของตัวละครเข้ามาปุ๊บ
เยอะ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 อยู่เหมือนกันครับเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าด้วยตัวละครของมุกเองมุกก็ต้องแบบดูแลเส้นเรื่องของตัวเองให้แบบชัดเจนมากๆในเรื่องของฝาแฝดเรื่องของผมผมก็ต้องแบบ support ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้อะไรเงี้ยครับมันมันมันวิธีการทำงานด้วยการการวางตัวละครการการทำการบ้านของตัวเองก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบลงรายละเอียดให้มันลึกกว่ากว่าที่ที่ที่เคยทำมาอะไรเงี้ยครับ
อืมการกลับมาในบทของความเป็นเข้มและมุกดาค่ะมันมีความคาดหวังของคนดูที่รออยู่แล้วเนาะจริงๆเรากดดันไหมคะ
ทำ ถามว่ากดดันไหมมุกว่าทุกๆผลงานมันมีความกดดันอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอย่างที่เราพูดไปเสมอว่าผลงานทุกๆผลงานอะเราอยากให้ทุกๆคนแบบสนุกและ enjoy กับมันคือสนุกไปกับเนื้อเรื่องคือคาดหวังไหมพูดตรงๆทุกที่คาดหวังหมดแต่ว่าเราอยากให้ทุกคนสนุกกับการดูมากกว่าดูแล้วก็ enjoy ไปด้วยกันแล้วก็ดูอะไรที่มันใหม่ๆที่เราต้องการนำเสนอออกมาให้ทุกคนได้ได้เห็นหลายๆมุมมองในการแสดงค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามชมค่ะ
เข้ม
เข้มเหรอคะ
กดดันนะความเป็นเข้มมุกดาหลายคนคาดหวัง
ไม่กดดันครับคือคือเราเข้ามาเราเข้ามาด้วยความตั้งใจที่อยากจะสร้างผลงานให้กับตัวเองในในเรื่องแรกที่เราได้ได้ได้มาอยู่ที่นี่เราเราก็ค่อนข้างที่จะ รู้สึกอยากจะพัฒนาเพิ่มเติมในเรื่องของการทำงานในเรื่องของของของความรู้สึกตัวเองภาวะความรู้สึกอะไรเงี้ยความความกดดันมันก็จะผมว่าของผมมีน้อยเพราะว่ามันไปโฟกัสที่การทำงานทั้งหมดแล้ว ผมอยากแบบทำงานของของผมในในในครั้งนี้ออกมาให้ทุกคนได้เข้าใจว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถพัฒนาได้ไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับความกดดันมันก็เลยน้อยแต่สิ่งแต่อยากให้ทุกคนได้ดูไหมอยากให้ได้ดูเพราะว่ามันมันเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเราสองคนด้วยแล้วก็ใหม่ๆสำหรับ พี่ๆทีมงานนักแสดงของของสถานีด้วยอะไรเงี้ย
อืม ซีเรียสเรื่องตัวเลขไหมแบบว่าเรตติ้งติ้งอย่างเงี้ย
ตัวหนูอะหนูก็หนูอะไม่ได้ซีเรียสค่ะอย่างที่บอกว่ามุกอยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วดู แล้วก็สนุกไปกับมัน ก่อนคือทุกทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องของอย่างอื่นแต่มุกอยากให้แบบทุกๆคนสนุกกับมัน
ให้ให้ให้ความเครียดเรื่องนี้เป็นของผู้บริหารดีกว่า
อ๋อเราเสร็จแล้วแปด อี พี เราครบแล้ว
รับผิดชอบเสร็จเรียบร้อยแล้วในในเรื่องของการทำงานของตัวเองเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรเราเราก็เอา
เออ
โยนไปเลยโยนไปทางนู้นเลย
ครับผมผู้ใหญ่ก็
แบกรับไป
อยากให้พวกผมทำอะไรเพิ่มเติมบอก
เออเพราะเมื่อกี้เข้มมุกดากับพูดประมาณว่าไม่อยากภาพจำที่ผ่านมา ให้ลืมไปให้ให้กลับมาจำภาพนี้ใหม่เพราะว่ามัน
จริงๆก็ยังคงเก็บในความทรงจำแหละครับผมว่ามัน
เป็นอะไรใหม่
อืม
ไม่สามารถที่จะลืมอะไรได้หรอกแต่แต่ก็ให้มันเป็นชุดความความคิดใหม่ๆความชุดความรู้สึกใหม่ๆที่จะได้เจอเราสองคนในอีกเวอร์ชั่น
อืม ในอืม
อีกรูปแบบหนึ่งเวอร์ชันนี้ก็อาจจะแบบโตมากกว่าปีที่แล้ว
อืม
มากกว่าเรื่องที่แล้วมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันมันก็คง
ๆคุณคิดว่าเรื่องนี้มันเปิดโอกาสให้คู่เรายังไงบ้างให้ทุกคนได้เห็นมุมไหนมุมใหม่ๆยังไง
เปิดโอกาสให้เห็นการแสดงใหม่ๆค่ะก็มุกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีการเล่าเรื่องที่แปลกใหม่ในในแบบที่หลายๆคนไม่เคยเห็นว่าเราจะเล่น acting แบบนี้ออกไปในแบบใดคืออย่างที่บอกว่าพอคาดเดาไม่ถึงอะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเล่นยังไงก็เลยคิดว่าทุกพอทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ๆอะทุกคนก็จะรู้สึกว้าวเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเล่นแบบนี้ได้ด้วยอะไรแบบนี้ค่ะก็จะได้เห็นการเติบโตของเราทั้งคู่ในอีกแบบนึงค่ะ
เข้มเป็นไงบ้างเนี่ย
ครับ ก็ก็คงจะได้เจอเข้มในเวอร์ชั่นช่องวันครับ มันก็มันก็คงแบบเป็นเป็นอะไรที่
เวอร์ชันช่องวันเป็นไงก่อน
พูดเลย อ้าวคุณใช้จังหวัดเหรอ
ครับเป็นแล้วครับเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้วก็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 จะได้เห็นว่าเรา
ตกใจว่ะ
เออ
ตกใจอะไรเราคุยเรื่องนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มันยังเป็นจะทำกันยังไง เออมันยังไม่เซ็นนึกว่าแบบว่าเออ
อ๋อก็นี่แหละครับ
แวะเวียนมาเฉยๆอ๋อรถติดไม่มีปัญหานะอโศก
เรื่องนี้เรื่องนี้ก็จะได้เห็น ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
มาได้มาได้
ก็
เออ
นี่แหละครับก็จะได้เห็นผมพูดอะไรผิดไหม
ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดนะ
แต่ทำเอา
โอเคโอเค
แต่แต่ acting เรากำลังทำให้พี่เข้าใจว่ามันต้องมีอะไรต้องมีอะไร
อ๋อ ก็ก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆคือพอพอมาอยู่ที่นี่เรา เขาเรียกว่าอะไรในการต่อรองในการพูดคุยกับผู้ใหญ่เราก็ค่อนข้างที่จะ
เรื่องบท
มีความเป็นตัวเองในการที่อยากจะทำว่า ผมอยากจะทำอะไรมากขึ้นผมอยากจะมีรูปแบบไหนรูปแบบไหนมันก็คงเห็นอะไรที่มันแบบ ต่างจากเดิมบ้างอะไรเงี้ย
อ่ะอย่างปีหน้าเราอยากเล่นอะไรถ้าต้อง test ช่องวัน
ต้องดู character เลยครับต้องดูเรื่องราวว่าเรื่องราวที่จะเข้ามาหรือว่าบทที่จะเข้ามาหาเราในเรื่องต่อไปเนี่ย เราอยากจะทำมันไหมเพราะผมเชื่อว่า ทุกๆองค์กรมีมีงานของตัวเองที่ที่ดีทุกๆที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยนั่นแหละครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันตรงกับจริตที่เราอยากจะทำตรงกับสิ่งที่เรายังไม่เคยเจอในความรู้สึกของการถ่ายทำก็จะจะจะลองพิจารณาแล้วก็ลองรับดูครับ
อย่างมุกดาในฐานะนักแสดงช่องวัน ใช่ไหม พี่พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นไงบ้างเรา
ผม
ปีหน้าปีหน้าเราอยากเล่นบทแบบไหนยังไง
ผมเปิดหัวเหรอครับผมเปิดหัวให้แบบอยากรู้เหรอครับ
คือ จริงๆคือจริงๆบทแบบไหน
เอ๊ะ พี่หนูจำผิดนะ
จริงๆบทบทแบบไหนได้หมดค่ะแต่
เออ
อ่า
ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันแปลกใหม่สำหรับเราเพราะว่ามุกคือมุกอะไม่มีในหัวหรอกว่ามุกอยากเล่นอันนี้อันนี้อันนี้แต่ว่าถ้าส่งบทมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราไม่เคยเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นตัวละครเนี้ยอันเนี้ยคือตัวเลือกตัวเลือกในแบบที่มุกรู้สึกว่ามุกใช้เลือกในการรับงานค่ะก็อยากเล่นในสิ่งที่รู้สึกว่ามันใหม่สำหรับเรา
รู้สึกไงว่ากับเสียงในหัวกับในเน็ตรู้สึกว่าอยากให้คู่กันแต่คนรู้สึกว่าอยากให้แยกกันตรงนี้เรามองยังไงบ้าง
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ คือเราอยู่ในวงการเนาะ เราแบบ
ครับ
เนี่ยตอนนี้เข้มกำลังทำให้พี่รู้สึกว่ามันมีอะไร
ใช่ เสียงในหัวผมมาเยอะมากเลยตอนเนี้ยผมแบบ
เออยังไงพูดมาจากมาลูกพูดออกมา
เนี่ย พูดได้ปะวะ
พูด
ทำได้ปะวะ
พูดมาแล้วว่า
ไม่เอานะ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 เอา
ฉันเริ่มกลัว
อ่ะเป็นไงบ้าง
นะ
พูดเลย
หลายคนรู้สึกว่าอยากให้คู่กันเลย
แต่บางคนก็อยากเออลองแยกกันดูบ้างก็ได้
เออเมื่อกี้มุกดายังตอบไม่จบเลยเอาตอบให้จบก่อนมุกดา
ฮะ
มุกว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราก็อยู่ในวงการบันเทิงเนาะ
เออ
แล้วอยู่ด้วยกันด้วย แล้วฉะนั้นอ่ะ การที่เราจะมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วการที่เราจะเจอเคมีใหม่ๆ
เออ
มันก็ไม่แปลกมันก็วนเวียนเป็นวงกลมแบบนี้เรื่อยๆค่ะ
เออ
แต่ว่าที่สำคัญก็แค่อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ support เราทั้งคู่แค่นั้นค่ะ
อ่าเข้มดูเป็นไงบ้าง
แค่แค่มีแค่แค่มีแค่มีเรื่องในหัวบอกมาเลยเอามา
ตาลอยมากเลยตอนเนี้ย ตาลอยมาก
เอาเสียงในหัวออกมา
สักเรื่อง
ไม่ม
น่ากลัวีว่ะ ขอออกจากเฟรมก่อนได้ปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
เอามุกดาเราเป็นคู่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลยเถิดครับเดี๋ยวมันเลยเถิดเพราะพักหลังๆผมก็แพ้เสียงในหัวตัวเองบ่อยมากเลยกัน
เอออะไรไงบ้างเสียงในหัวเรารู้สึกยังไงบ้างหลายคนรู้สึกว่า ใจนึงก็อยากให้คู่กันอีกใจนึงรู้สึกว่าได้อยากได้เคมีใหม่ตรงนี้เข้มมอง
จริงๆ ความเป็นเข้มมุกมันไม่ไม่ได้หายไปจากไหนหรอกครับมันมันก็ยังคงอยู่ไม่ไม่ไม่ได้ต่างไปจากเดิมทั้งถ้าเกิดว่าในเรื่องผลงานถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันตรงกันเราก็คงได้เล่นร่วมกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเคมีบางอย่างที่เราต้องไปคู่คนอื่นที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็อยากจะอยากจะให้มันเกิดขึ้นเราอยากแบบทำงานในรูปแบบที่เราอยากจะทำจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าไม่ไม่ไม่แปลกไม่แปลกครับไม่แปลก
อ่ะ ให้กำลังใจแม่หนิง
พี่หนิงเป็นไร
ดราม่าตอนนี้มีเรื่องอะไรนะตี แม่หนิงเจอดราม่า
เจอดราม่าอาทิตย์ที่แล้วโดนคนโกงอาทิตย์นี้โดน เรื่องพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์
ฮะ
เออเขาร้องไห้
เออ
แม่ร้องไห้ร้องห่มยังไม่รู้แม่ว่าแม่ร้องไห้
เข้มบอกเข้มยังไม่รู้เรื่อง
หนึ่งเรื่อง
อัปเดต
ไม่อัปเดต
ยัง
ยังยัง
ค่ะไม่อัปเดต
เออแม่ได้อัปเดตได้อัปเดตกับชีวิตกับแม่บ้างไหมกับพี่หนิงบ้างไหม
ยัง ตอนนี้ยังเลยค่ะ
ผมวันก่อนผมก็กินข้าวกับแม่กับนิริน
แต่ว่า
แม่ยังไม่ร้องไห้วัน
เหตุการณ์วันนี้
แต่ยังไม่มีเรื่อง
นั้นแม่ยังไม่ร้องไห้
เหตุการณ์วันนี้เหตุการณ์วันนี้
นี้
วันนี้แม่ร้องไห้แล้ว
เออ
ฮะ
ที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่เพราะช่วงนี้ก็คือมีแต่เรื่องรุมเร้าเข้ามา
อยากให้ให้กำลังใจแม่หน่อย
อ๋อ
ก็ อยากเป็นกำลังกำลังใจกำลังเป็น
ว่างเลยสายสายตอนนี้คือก็ก็ก็เป็นกำลังใจให้แม่จ๋านะครับผมเชื่อว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมันมันมีเหตุและผลของมันแต่ก็แต่ก็ไม่ไม่ต้องเป็นกังวลเราก็ยังคง
อืม
อยากถ้าเกิดว่ามีอะไรเร่งด่วนที่เราสามารถช่วยได้เราจะไปอยู่ตรงนั้นในทันที มันเออมันทำให้ผมอยากไปตอนนี้เลย
ค่ะ อืม
จริง
เป็นห่วงเลยใช่ไหมเป็นห่วงเลยใช่ไหม
ไม่เพราะว่าเพิ่งรู้จริง
ๆใช่เพราะว่าตอนที่ผมกินข้าวกันน่ะเราคุยกันแค่อนาคตนิรินทร์เขาอยากเป็น
อืม
อยากเป็น
ๆเป็นศิลปินศิลปิน
เคป๊อปอ่ะเป็นเป็นนักร้องอ่ะที่
ไอดอล
ศิลปิน
ที่เขาแบบใช่อยากเป็นไอดอลอ่ะไม่ได้คุยเรื่องเรื่องอะไรเลยก็จะคุยแค่
ไอดอล
อืม
แบบเรื่องน้องน้องตอนนี้น้องอยากเดบิวต์นู่นนี่นั่นก็ไม่ไม่เลยเลยไม่รู้
เรื่องเพิ่งเกิดเรื่องเพิ่งเกิด
รายละเอียด แล้วมันเกิดไปเราไปหาแม่กัน
ได้เสร็จหลังจากนี้เดี๋ยวไปได้
เข้มแข็งเข้มแข็ง ผมว่าปัจจุบันเนี่ยพอพอเขาทุกอย่างในเรื่องของความ ความแรงเลยนะความแรงของพี่หนิงอ่ะ soft ลงมากเลยนะเขาเขาเขาใจดีมากเขาแบบอยู่หน้าสื่อเขาไม่ได้คิดแค้นหรือว่าคิดเอาเปรียบหรือว่าคิดแบบอะไรกับใครแล้วอ่ะ หมายถึงว่ามันก็ไม่เคยมีหรอกแต่ว่าภาพสื่อที่มันดูรุนแรงสำหรับเขาอ่ะมันมันหายไปแล้วความใจร้อนความแบบ ขี้วีนความแบบอะไรมันมันหายไปหมดแล้วผมเลยไม่รู้ว่าอ้าวพอมันหายแล้วทำไมมันถึงมีคนที่แบบจะมาทำร้ายเขาไม่ดีไม่ดีเลยอะไร ใช่ ใช่ใช่ใช่เป็นกำลังใจให้
โอเค ค่ะ
นี่ค่ะ
คืออะไร
ไม่กับแตงโม ผอ แตงโม
ป้าป้าคนไหนป้าเยอะ
คนที่เอามาไลฟ์สดด่า
อ่ะแค่มุกดามาตรงนี้ที่ลูก
ไปไป